สวัสดีครับพอหลังจากที่ตีผึ้งเสร็จฮะเดินมา จะมาดูหารังผึ้งป่านี้ฮะก็ มองไปที่กอไผ่ครับมีมิมอยู่รังฮะก็เดี๋ยวเราจะตีกันฮะเดี๋ยวเรามาชมกัน การขึ้นกับหมอวีครับนี่มีไฟแก๊สตัวเดียวแล้วก็เดี๋ยวไปเอากาบไผ่ ทางด้านบนนะฮะเพื่อ จะลมควันมิมฮะเดี๋ยวเราตามไปดูครับ นี่ฮะใช้กาบไผ่อันนี้นะฮะ แต่มันแห้งไปเดี๋ยวหาสดๆฮะ น่าจะได้ฮะใส่นิดเดียวครับ ก็ใช้ควัน ลมเป็นพิธีฮะ นี่ครับ ได้มาเป็นที่เรียบร้อยฮะ ก็หัวน้ำเยอะอยู่นะฮะนี่ครับ เดี๋ยวลงไปชมทางด้านล่างฮะ นี่ครับเพื่อนๆนะ ก็ยังไม่ได้เขย่าตัวนะฮะน้ำหวานดีมากครับเดี๋ยวเราจะเขย่าตัวออกแล้วก็ไปชม กันทางด้านหน้านะ ไปครับนี่ฮะ ไปเดิน ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยฮะน้ำหวานครับ นี่ฮะเรามาชมกันใกล้ๆครับ ชมน้ำหวานใกล้ๆฮะนี่ ก็วันนี้อากาศร้อนฮะวันนี้อากาศร้อนตีผึ้งในรังเดียวกับแล้วก็มิ้มสองรังนะฮะ ก็วันนี้จบภารกิจเท่านี้ก่อนฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุยกันใหม่ครับยังค้นหากัน ไม่ทั่วนะครับนะฮะน่ารับประทานน่ากินฮะโอเคครับสวัสดีครับ